Hojlund is young as well. I mean, he, he is a, he's understandably a work in progress, isn't he?
He is, yeah, but it seems like he seems a million miles off at the minute.
สวัสดีทุกคนในวันตรุษจีนนะครับ วันนี้เรื่องใหญ่ที่เราจะมานั่งคุยกัน เป็นประเด็นของ ราสมุสฮอยลุนครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่จบเกม ฮอยลุนเล่นไม่ได้เลยในแมตช์ล่าสุด เมื่อคืนนี้ก็มีกระแสตามมาว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอในการซื้อตัวกองหน้าคนนี้ทันที ถามว่ามันเกินเลยไปไหมก็แอตเลติกรายงานนะครับ แล้วมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ ในเมื่อนักฟุตบอล academy ที่สโมสรหวงแหนมาก เพราะว่าปั้นมาตั้งแต่เด็กจ่ายค่าเทอม จ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงอย่าง กานาโชและแรดฟอร์ดเนี่ยยังอ่ะมาสิเสนอมาถ้าดีพร้อมขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะปีศาจแดงชุดนี้มีคนรอดปลอดภัยเนี่ยไม่เกิน สี่ คนอยู่อย่างที่เรารู้กันนะครับ ทีนี้ฮอยลุนครับล่าสุดเนี่ย มันมีคำสงสัยครับจากทางสโมสร โดยเฉพาะแก๊งใหม่ๆรูเบน Amorim ก็งงว่าทำไมสโมสรไปใช้เงินเยอะขนาด หกสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งถ้าหากมันเพิ่ม add-on เข้าไปนะครับ ราคาค่าตัวของน้องหอยแล้วเนี่ย จะจบถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์นะครับ ว่าทำไมซื้อมาแพงขนาดนั้น และคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าซามูเอล ลัคเฮิร์ตครับ ไปได้ราคาประเมินมาจากเอเจนซี่นักฟุตบอล ย้อนกลับไปในสมัยอดีตค่าตัวของฮอยลุน อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ลึกๆเลยในคลิปค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีมุมให้ความเป็นธรรมด้วยนะฮะ ทีนี้มาคาแรชฟอร์ดครับ มีการรายงานว่าจะรอจนวินาทีสุดท้าย ทีมที่เขาอยากจะไปมากที่สุดอย่างที่ผมเคยบอกก็คือลาลิก้า เขาอยากไปบาร์เซโลนาครับ เช่นเดียวกับ วันนี้ข่าวร้ายรับตรุษจีนวันไหว้เลย อยู่ดีๆปอป๊อกปา ทะลึ่งโพสต์ภาพตัวเองอยู่ไมอามี่แล้วอีกหนึ่งภาพลงสตอรี่เนี่ยเป็นภาพอามัดเดียโลแถมข้อความบอกว่าเดี๋ยวไหนดูซิว่าก้าวต่อไปเขาจะไปอยู่ไหนนะครับ มีกระแสข่าวเขากลับแมนยูเยอะมาก ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับ โอ้โห มันช่างเหมาะเจาะเหลือเกินครับ เพราะว่าของใหม่ที่ส่งตรงมาจาก โอลด์แทรฟฟอร์ดประเทศอังกฤษครับ เพิ่งจะมาถึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ มันช่างบังเอิญจริงๆ นั่นก็คือผ้าพันคอของลาซุดฮอยลุนนั่นเองนะครับ โอ้วันนี้ผมเห็นว่าอ่ะไหนๆผมพูดเรื่องน้องหอยไปแล้ว ก็เลยเอามาปล่อยเลยแล้วกันนะครับ ผมสั่งมา เอ่อประมาณหลังจากทริปสานฝันอ่ะ เพราะอยากได้ฮอยลุนมาเก็บเอาไว้ เพราะจริงๆอ่ะตามตรงตั้งแต่เราแรกก็ชอบน้องมันอ่ะ ตอนตั้งแต่มันใส่เบอร์สิบเอ็ดอ่ะ จนย้ายมาใส่เบอร์เก้า แต่แค่ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับเขานะครับ เพราะฉะนั้นครับ สามผืน สี่ผืน ห้าผืน โอ้ได้มาเจ็ดผืนหกผืนเจ็ดผืนอ่ะเดี๋ยวผมเก็บไว้ผืนนึงแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมปล่อยหกผืนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับจากหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาเอาถุงโอลด์แทรฟฟอร์ดมาให้ด้วยเนี่ยขอบคุณมาก นะครับก็จัดไปครับไหนๆ คือผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะน้องมันคงไม่ ถ้ามันไม่ไม่สุดจริงๆมันคงไม่น่าย้ายเพราะมันเป็นแฟนแมนยูนะสำหรับฮอยลุนนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ผมเก็บไว้แล้วใช่ไหมอ่ะ หกผืนครับคุณผู้ชมใครอยากได้นะครับวันนี้ผมลดราคาให้แบบพิเศษเลยครับปกติเนี่ยถ้าเอามาจากหน้าสนามเนี่ยผมได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปอนด์แล้วแต่ว่าอันไหนจะหายากนะครับแต่ว่ารวมภาษีนำเข้านะมันก็ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย บาทรวมค่า shipping shipping นี่ก็ต้องขนส่งจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปที่โกดังเราอยู่เมอร์ซี่ไซด์ แล้วก็ต้องส่งขึ้นเครื่องบิน air freight มาถ้ารอนานหน่อยก็ชิปปิ้ง นะครับแล้วก็ส่งขนส่งจาก ดอนเมืองมาที่หลักสี่มาที่ วิภาวดีนะครับก็หลายต่อหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติผมปล่อย หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับวันนี้ผมปล่อยในราคา พิเศษเลยผมให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมีเลยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปเลยครับสำหรับลาซูฮอยลุนครับแต่ว่าปล่อยเพียงแค่ หกผืนเท่านั้นนะครับเพราะได้มาเจ็ดผมเก็บมาหกนะครับใครอยากได้นะครับไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสัมมนาคุณแล้วนะฮะ เอ่อเผื่อว่าใครสักครั้งในชีวิตนี้ยังไม่เคยมีผ้าพันคอเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าสนามที่ก็แฟนบอลทุกคนในอังกฤษเขาเอามีกันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะขายแบบขาดทุนเลยนะครับปล่อยหกผืนเท่านั้นไลน์เข้ามาบอกน้องโบได้เลยครับ คือหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดชนะฟูแล่มไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลาสมุสฮอยลุนเนี่ยโดนสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอล ทุกทีมล้ออย่างหนักเพราะอะไรรู้ไหมครับเขายิงในพรีเมียร์ลีกไปสองลูกเท่านั้นครับในซีซั่นนี้ แม้กระทั่งลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยครับยังมีค่าเฉลี่ยในการมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยเยอะกว่าเขาอีกก็คือลิซันโดยิงไปสองประตูแอสซิสต์หนึ่งฮอยลุนยิงสองแอสซิสต์ศูนย์ นะครับโดนเอาไปเปรียบกับใครรู้ป่ะ เอเดอร์ซอนของแมนซิตี้เพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะเตะ แอสซิสต์เปิดบอลจากโกให้ฮาแลนด์ยิงคนบอกโอ้โหกองหน้าแมนยูนี่ มีส่วนร่วมในการทำประตูเนี่ยสูสีกับโกแมนซิตี้เลยโหเป็นคำพูดที่จริงๆเจ็บปวดนะคือถ้าเราพูดถึง ศูนย์หน้าตัวเป้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโห สมัยก่อนนี่ ชื่อเลื่องลือมากนะ มาร์คฮิว ย้อนกลับไปคือเดนิสลอเลยนะอาจจะไกลไปหลายคนถ้าไม่ทันอาจจะไม่รู้จักเอริกคันโตนา <coughs> มากองโตอยู่ว่าเท็ดดี้ชอริงแฮม แอนนี่โคโคนี่ก็เจ้าพ่อพรีเมียร์ลีก เดอะไวท์ยอร์กโอเลกุน่าโซชาลุดฟันนิสลอย เวนรูนี่โรบินฟานเพอร์ซี่ โหคือมันแบบระดับโลกทั้งนั้นนะครับแต่โอเคพอหมดจาก ยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเราเคยมีราดาเมลฟาลเกามาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจริงๆพวกนี้มันมีความล้มเหลวที่อยู่ข้างหลังอยู่นะทีนี้ Hojlund เนี่ยนะครับเขาไม่ยิงประตูในลีกมา สิบเอ็ด นัดรวดแล้วนะครับในฐานะศูนย์หน้าตัวเป้าของปีศาจแดงก็ไม่แคล้วที่จะโดนวิจารณ์แล้วก็ล่าสุดอย่างที่ผมเกริ่นไปครับก็คือ แมนยูไนเต็ดเปิดรับทุกข้อเสนอตอนนี้คือ Amorim ไม่เชื่อใจกองหน้าทั้งสองคน ทั้งเซลซีแล้วก็ตัวของลาซูดเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าแม้กระทั่ง Academy ที่ปลุกปั้นกันมาทั้งอเลก็คือการ์โชรวมถึงมาคัสมาคัสแรดฟอร์ด แมนยูไม่สนใจครับตอนนี้คือพร้อมรับทุกข้อเสนอ Hojlund เป็นหนึ่งในนั้นถ้ามาแบบ ราคาสวยๆ พร้อมขายแน่นอนถึงขนาดมีกระแสว่าพร้อมที่จะพิจารณาในมกรานี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็มีการรายงานว่าเอ่อทาง Amorim เนี่ยเขาก็หนักใจนะครับกับการที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบ แปด เหลืออีกปิดตลาดน่าจะสองหรือสามเนี่ยโอ้โหไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะเขายังไม่ได้นักฟุตบอลเลยนะครับโอเคครับกำลังตามแบ็คเลเช่อยู่เจ้าโดกูอยู่แต่ว่ากองหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีแบบ วันนี้คือเปิดให้ข่าวให้โลกรับรู้แล้วว่าฉันพร้อมพิจารณา Hojlund มีคนยื่นมาสี่สิบล้านห้าสิบล้านปอนด์อาจจะปล่อยทันทีเลยก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ฟังให้จบก่อนนะครับผมก็ไปสืบมาล่าสุดเนี่ยมีสองทีมที่สนใจอยู่แล้ว และอยากได้กองหน้าอยู่แล้วก็คือมิลานกับยูเวนตุส ก็คือ Hojlund มาจากเซเรียอาอิตาลีนะครับค่าเหนื่อยตอนนี้ที่เขารับกับแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ ต่อ week นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าดีลของ อินีออส หลังๆเนี่ยค่าเหนื่อยโดนตกลงมาอยู่ค่อนข้างเยอะโอ้โหถ้าเป็น ยู เอส Woodward นะศูนย์หน้าตัวเป้าแบบนี้นะ ไปซื้อมาเพื่อลาดตาข่ายเนี่ยผมว่าน่าจะโดนค่าเหนื่อยแสนสามขึ้นนะแสนสามแสนห้าแต่โอเคตอนนั้นที่ย้ายมาเนี่ยอายุยี่สิบปีครึ่ง สี่กุมภานี้วันเกิดเขาเขาจะอายุยี่สิบสองปีนะครับทีเนี้ย มันก็มีการกระแสรายงานนะครับซาเวรัคเฮิร์ตไปได้มาเขาบอกว่าสโมสรเนี่ย รู้สึกแคลงใจกับจำนวนตัวเลขที่ซื้อมาค่อนข้างแพง Amorim ก็ตั้งคำถามบอก โอ้โหกองหน้าตัวเป้าคนเนี้ย ราคาตั้งคือหกสิบสี่ล้านปอนด์ถ้าเล่น ดีแค่ไหนแมนยูประสบความสำเร็จแค่ไหนมันก็จะไต่ขึ้นเป็น add-on ใช่ไหมครับสัญญาของ Hojlund เนี่ยจะจบที่เจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันราคาสูงมากๆเลยนะครับและเขาเองเล่นกับสามลีกมาก่อนซึ่งอย่างที่เคยบอกครับว่า เอ่อลัคเฮอร์ใช้คำว่าเป็น weaker league weaker league ก็เหมือนกับลีกที่ต่ำกว่า โคเปนเฮเกนอันนี้ลีกเดนมาร์กลงไป สามสิบสองเกมยิงยิงไปห้าลูกแต่ตอนนั้นอายุยังน้อยสตูมกราสออสเตรีย ยี่สิบเอ็ดเกมยิงไปสิบสองประตูแล้วก็สุดท้ายอัตแลนตาถ้าในลีกนะครับสามสิบสี่เกมยิงไปสิบลูก นะครับย้ายมาแมนยูไนเต็ด ไม่เพียงเท่านั้นครับมีการเปิดเผยนะครับ เป็นทีม agent ราคาประเมินพวกนี้มันจะรู้ในตลาดเหมือนกับ เอเจนต์ในไทยเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าโอเคกฤษดากาแมน ประเมินอยู่เท่านี้ โจนาธานเข็มดีราคาประเมินไม่ควรเกินสิบห้าล้านบาทอะไรอย่างเงี้ย ราคาประเมินของ Hojlund ก่อนที่จะย้ายมาแมนยูอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ range อยู่ที่ ประมาณประมาณนี้นะครับซึ่งทีมที่สนใจก่อนหน้าแมนยูคือเวสต์แฮมครับซึ่งเวสต์แฮมมีโอกาสได้ตัวไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่แมนยูจะมาทุ่มซื้อนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าณตอนนั้นเนี่ยปีศาจแดงอยากได้กองหน้ามากนะครับซึ่งคนที่อยากได้เนี่ยสโมสรทำไม่สำเร็จ ก็คือแฮร์รี่เคนแล้วก็ โอซิมเฮนคือไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับเคนไป บาเยิร์นมิวนิกร้อยล้าน แมนยูช่วงนั้นมีช่วงกำลังที่แบบคิดจะจ่ายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ไหวนะฮะกลัวเรื่องกฎ Financial Fair Play ด้วยแล้วรู้สึกว่าการทำธุรกิจกับ Daniel Levy มันยากมากนะครับคือขนาด แต่อันนี้จริงนะครับขนาดเขาขายออกนอกประเทศไปที่บุนเดสเนี่ยยังกักไม่ให้เคนขึ้นเครื่องบินอยู่นานมากคือเขาเป็นงูพิษจริงๆอ่ะสำหรับประธานสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะส่วนโอซิมเฮนนี่ก็ตอนนั้น เอ่อไอเดลอเรนติกของนาโปลีไม่ขายนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยไม่มีทางเลือกครับในการที่ต้องหากองหน้าสักคนสักคนหนึ่งนะครับซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยครับเขาก็ใช้ connection นะครับซึ่งเทนฮากมีทั้ง connection ที่ดีแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ล้มเหลวนะครับคือนักฟุตบอลคนนี้ก็คือ Hojlund เนี่ยเขาใช้ agent เดียวกับเทนฮากณเวลานั้นก็คือดีวอสนะครับ เขาเป็นคนที่ บอกกับบอร์ดบริหารว่าควรซื้อกองหน้าคนนี้เทนฮากใช้อยู่สามคำครับในการโน้มน้าวบอร์ดให้ซื้อข้อแรก quick quick ก็คือวิ่งไว ข้อที่สอง smart smart คือฉลาดและข้อที่สาม physical physical คือแข็งแรงแถมยังใช้คำว่าเขาดูเป็นคนที่จมูกไวในกรอบเขตโทษนะครับ และยังใช้อีกว่าตั้งแต่เล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กคือไม่ได้มีผลงานแค่ในสโมสรนะเพราะในนามทีมชาติเนี่ยชุดใหญ่เดนมาร์กยิงลงหกยิงหก มันมีนัดหนึ่งที่เจอกับฟินแลนด์เขายิงแฮตทริกได้เพราะฉะนั้นเทนฮากก็บอกว่าซื้อกองหน้าสักทีเถอะ ก็โน้มน้าวบอร์ดบริหารไปนะครับจากสามข้อนี้เอาตามตรงถามว่าข้อที่หนึ่ง วิ่งเร็วไหมเร็วฉลาดไหมไม่แข็งแรงไหมใช่ เอ่อจมูกไวในกรอบเขตโทษไหมไม่ใช่นะครับก็ถือว่าถูกสองผิดสองแต่สิ่งที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งครับที่คนเขาจะมักจะพูดว่าเวลาออกไปจากแมนยูได้ดีทุกคนมันเป็นคำพูดแบบ เหมือนมีมอะซึ่งก็มีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับแต่สิ่งนึงที่ชัดเจนคือความกดดันครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับจากตอนแรกที่ Hojlund เล่นกับเดนมาร์กแล้วยิงเอายิงเอานะครับพอมาสวมเสื้อปีศาจแดงครับเขากลับไปเล่นทีมชาติในฟีฟ่าวีคอ่ะ เขาลงให้เดนมาร์กไปสิบหกเกมครับเขายิงได้ลูกเดียวครับและติดทีมชาติสิบสองนัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้เลยครับก็คือผลงานในสโมสรเนี่ยมาส่ง ส่งผลต่อผลงานในทีมชาตินะครับไม่เพียงเท่านั้นครับสิ่งที่ Hojlund ตายนะครับคือโดนเอาไปเปรียบกับกองหน้าสแกนดิเนเวียครับคือย่านสแกนดิเนเวียไหมฮะสองคนนั้นคือใครรู้ไหมครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับกับอเล็กซานเดอร์อิซัก ฮาแลนด์นี่คือนอร์เวย์อิซักคือสวีเดน ส่วน Hojlund คือเดนมาร์ก ไม่เพียงเท่านั้นครับผลงานสองคนนั้นคือโดดเด่นกว่า Hojlund และถูกกว่าลาสวูดทั้งคู่ เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปแมนซิตี้ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักย้ายจากเรอัลโซเซดัดไปนิวคาสเซิล หกสิบสาม ล้านปอนด์แค่ราคาตั้ง Hojlund ก็แพงกว่าพวกเขาแล้วนะครับเพราะ Hojlund หกสิบสี่ ล้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับฮาแลนด์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าที่แมนซิตี้ซื้อได้ถูกมากเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีสัญญาข้อหนึ่งครับก็คือเขาต้องใส่ค่าฉีกสัญญาลงไปด้วยเป้าหมายแรกของไอ้ monster ตัวเนี้ยคือเขาต้องการไปพิสูจน์ตัวเองในทุกๆลีก เหมือนโรนัลโดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้แมนซิตี้ต้องซื้อระดับ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านปอนด์แน่ๆแต่พอใส่ไอ้ตรงนี้ไปซิตี้ก็โน้มน้าวนะครับว่าราคามันก็ต้องลงคือช่วงแรกเขาอยากจะอยู่แมนซิตี้สักสองปีสามปีเป้าหมายอาจจะเป็นมาดริดก็ได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่ามาดริดได้เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์ก็เลยเซ็นสัญญาเก้าปีครึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเทียบไม่ได้ให้เล่าให้ฟังว่าทำไมซิตี้ถึงซื้อฮาแลนด์ถูกนะครับส่วนอีซักเนี่ยโอ้โหช่วงนั้นนี่ราคากับโซเซดัดขนาดนี้ค่อนข้างแพงแล้วขณะที่แมนยูไนเต็ดก็โดนโกงตาม step นะครับราคาประเมินสามสิบซื้อมาหกสิบสี่นะครับทีนี้เราก็ไม่ให้ความเป็นธรรมครับเมื่อกี้คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่สโมสรก็มีความสงสัยว่าทำไมเทนฮากเนี่ยถ้าเป็นคนไทยก็ทุจริตปะวะใช้เอเจนต์เดียวกันแล้วโอ้โหไปซื้อมาเกินราคาเยอะมากเลยมาถึงจุดที่ให้ความเป็นธรรมถามคุณผู้ชมตรงๆนะครับว่าตรงนี้นะครับถ้าเราพูดแบบเป็นกลางนะครับแมนยูมันเป็นทีมที่กดดันมากใครก็ตามที่มาเล่นเนี่ยถ้าเก่งอย่างเดียวไม่พอใจต้องแข็งด้วยนะครับ Hojlund เนี่ยดูชัดเจนมากว่าเป็นคนนิสัยดีครอบครัวดูอบอุ่นมีพี่น้องสามคนออสการ์กับเอมิลใช่ไหมครับเขาดูเนี่ยเป็นคนพ่อแม่เลี้ยงดูมาดีอ่ะดูเป็นแบบไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลที่ลำบากแรงแค้นเหมือนกับนักเตะจากบราซิลแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูความปากกัดตีนถีบอะครับมันจะไม่ได้ดูก้าวร้าวดูเป็นคนนิสัยดีอ่ะออร่าเขาในสนามซ้อมเนี่ยมันกดดันให้เพื่อนอ่ะส่งไม่ได้และเวลาเบียดกองหลังแรกๆอ่ะเขาแทบจะแบบไม่เคยทะเลาะกับกองหลังอ่ะเพิ่งจะมาเห็นหลังๆก็ที่จะไปชกกับคายวอลเกอร์ถูกไหมครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งครับก็คือสมมุติว่าเราเปรียบเทียบกันนะความความกดดันอ่ะโอเคแมนซิตี้เนี่ยเราเราไม่เทียบมันมันสูสีกันแต่อย่างอีซักเงี้ยอเล็กซานเดอร์อีซักเก่งไหมเก่งโดนเปรียบเทียบกับเทอรี่องรีแต่ถ้าวันนี้อีซักมันใส่เสื้อแมนยูอะครับถามว่าเขาจะยิงได้แบบที่ยิงกับนิวคาสเซิลไหมก็ไม่รู้หรือแม้กระทั่ง Hojlund <coughs> ถ้าเปลี่ยนกันจากใส่เสื้อสีแดงไปใส่เสื้อขาวดำของสาริกาดงอาจจะยิงระเบิดก็ได้เพราะความ pressure มันคนละเรื่องเลยถูกไหมฮะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอามาเปรียบกันไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่โอเคในเมื่อเขาใส่เบอร์เก้าครับนาทีนี้มันก็เอ่อไม่แคล้วยังไงก็โดนด่า Amorim เนี่ยเจ็บปวดมากพอเห็นว่ากองหน้าที่เขามีอยู่ในมือสองคนเนี่ยโอ้โหมันรวมกันหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์นะครับก็คือเซิร์กซีกับทางฝั่งของ Hojlund นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าต่อจากนี้ไปก็ต้องซัมเมอร์มีโอกาสที่จะซื้อกองหน้าสูงมากๆเลยนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับทีนี้ไปที่มาคัสแรชฟอร์ดกันบ้างครับแรชฟอร์ดเนี่ย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังครับเขาพูดกับเฮนรี่วินเทอร์ไปแล้วว่าเขาอยากไปลาลิก้า นะครับณตอนนี้ปัญหาติดอยู่ที่สองข้อที่ผมเคยบอกไปกลางเดือนว่าดีลแรชฟอร์ดนี่ยืดเยื้อแน่นอน นะครับหนึ่งก็คือเรื่องค่าเหนื่อยที่เรารู้กันสองก็คือตอนแรกดอร์ทมุนด์ยินดีนะครับในการจ่ายค่าเหนื่อยเขาเตรียมเงินไว้ สี่แสน ยูโรต่อ week แล้วในการจ่ายแต่แมนยูไปยึกยักขอค่ายืมเพิ่ม นะผมว่าสโมสรเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ Amorim เท่าที่ควรนะครับจน Amorim พูดออกมาชัดเจนล่าสุดที่ว่า ให้ผมส่งแรชฟอร์ดเป็น list สำรองผมเอาโค้ชสำรองดีกว่า เอาโค้ชโกดีกว่าไม่ใช่โค้ชสำรองโค้ชโกดีกว่า เหมือนกับช่วงผมว่านะถ้า Amorim ชัดเจนหรือว่าสโมสรรู้เร็วกว่านี้นะยังไงปล่อยให้ดอร์ทมุนด์ยืมไปเลยดีกว่าไม่ต้องให้มาต้องคือดอร์ทมุนด์เขายินดีจ่ายค่าเหนื่อย cover ไงแต่แมนยูไปขอค่ายืมเขาอาจจะเจ็ดล้านสิบล้านอันนี้ยังไม่มีใครรายงานนะก็เลยกลายว่าณตอนนี้แรชฟอร์ดมันก็ยังย้ายไปไหนไม่ได้นะครับแล้วยืดเยื้ออยู่อย่างนี้นะครับค่าเหนื่อยก็ต้องจ่ายไปสัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขามีกระแสข่าวว่าเขาอยากรอบาร์เซโลนาอยากย้ายบาร์ซ่ามาก ผมเข้าใจครับแรชฟอร์ดตอนนี้คือที่เขาไม่ยอมลดค่าเหนื่อยเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีครับถ้าเขาต้องย้ายทีมโดนอัปเปหิแบบเนี้ยแล้วไปรับแสนหกสองแสนแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่อง value ของเขาด้วยนะครับและ เขาก็มองว่าเขาอยากย้ายไปทีมใหญ่ทีมใหญ่ในที่นี้บาร์เซโลนาเลยไม่ได้มันมันศักดิ์ศรีมันพอๆแมนยูนี่แหละนะครับทีนี้ปิดท้ายกันด้วยปอป็อกบาโอ้โหเป็นสิ่งที่แบบเห็นแล้วก็ปวดใจ นะฮะก็คือป็อกบาเนี่ย ลงภาพเขาอยู่ที่ไมอามี่นะครับเขาจะ เซ็นกับใครก็ได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะเขาเป็นนักเตะ free agent นะครับทีนี้ก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจเขาเพราะเขาติดโทษแบนอยู่ตรวจโด๊ปไม่ผ่านนะครับทีนี้โดน ลดโทษ จากสี่ปีเหลือสิบแปดเดือนจะพ้นโทษมีนาคมนี้ คือตอนนี้ใครเซ็นไปให้ซ้อมก่อนได้เลยนะฮะแล้วมีนาคมก็คือลงสนามได้ทันทีนะครับแกไปโพสต์ภาพอยู่ในไมอามี่แล้ว พิมพ์ข้อความว่า let's see what is coming ดูซิว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ไม่เพียงเท่านั้นครับอีกหนึ่งภาพที่ใน story ก็คือเป็นภาพเขาใส่เสื้อแมนยูเบอร์หก คู่กับอามัดดิยาโลตอนสมัยใส่เสื้อเชฟโรเลตคนก็เลยเอ้าชิปเป๋งแล้วบ็อกบาจะบ็อกแบ็กอีกแล้วจะกลับมาเหรอ นะครับผมวันนี้ก็พูดลงไปในสปอร์ตคอร์เนอร์ว่าผมรับไม่ได้นะกับดีลนี้ผมพูดตรงๆ คือ Amorim พยายามจะขจัด ปฏิกูล ออกจากคลองแล้วคุณจะไปโยนขวดน้ำ ใส่เข้าไปในในบ่อน้ำคุณเหรอฮะ คุณอยากจะเอาคน toxic ออกไปแล้วคุณจะไปเอาป็อกบาเหรอโอ้และยิ่งไปกว่านั้นคือฟาบริซิโอโรมาโน่ไปเล่นกระแสนะครับคือเขาไปโพสต์ภาพ ตอน Amorim ใส่เสื้อเบนฟิก้าเล่นกับป็อกบาคนก็ยิ่งบอกโอ้โหไม่กอดอย่านะอย่าเล่นแบบนี้นะครับโอ้ ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับเกี่ยวกับ วันพรุ่งนี้เช้านะครับผมจะทำคลิปวงในเรื่องป็อกบาเนี่ยนะครับไปดูกันได้เลยว่าเหตุผลอะไรที่เขาล้มเหลวกับแมนยูไนเต็ดถึงสองครั้งนะครับก็เดี๋ยวไปตามดูกันได้นะครับทีนี้ เอ่อเมื่อวานเนี่ยมีทำเรื่องแมนซิตี้ เป๊ป กัวเดียโอล่าที่ส่งคูซานอฟลงสนามแล้วโดนด่าเขาเปิดเผยว่า จอห์นสโตนไม่ฟิตทั้งที่จริงๆให้เวลาไปหนึ่งอาทิตย์แล้วกับ physio ก็คือหมอไปดูกันได้ต่อที่ช่องวงในนะครับส่วนช่วงสุดท้ายของเราวันนี้เราปล่อยผ้าพันคอลาสุดฮอยลุนครับทุกคนก็คือของอ่ะมันเพิ่งจะมาถึงเมื่อวานนี้เองนะครับก็คือวันจันทร์นะครับที่หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับส่งมาให้นะครับทีนี้ฮะผมได้มาทั้งหมดเจ็ดผืนคือจริงๆผมก็ชอบน้องมันนะผมชอบมันตั้งแต่รู้ว่าน้องมันเป็นแฟนแมนยูอ่ะแล้วแบบมันก็ดูเป็นกองหน้าที่ ที่ดูมีทรงแต่แค่ตอนนี้ใจมันมันแป้วอ่ะผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้ผืนหนึ่งนะครับผมมีเจ็ดผืนนะครับผมปล่อยต่ออีกหกผืนข้างหลังนี่เลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับวันนี้ลดราคาให้เลยครับรู้ว่าช่วงนี้คือฟอร์มนักเตะไม่ดี นะผมให้ในราคาที่ขาดทุนเลยครับจริงๆปกติได้มา สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปอนด์แล้วก็ต้องเสียภาษีนำเข้าหรือเสียค่าชิปปิ้งจากต่างประเทศมานะครับมันควรจะปล่อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่วันนี้ปล่อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เผื่อไว้ฮะเผื่อใครที่ไม่เคยมีผ้าพันคอเลยสักครั้งในชีวิตวันนี้ต่ำกว่าพันแล้วนะครับซื้อไปเก็บได้เลยเผื่อวันหน้าน้องมันกลับมาคืนฟอร์มได้ก็กำไรนะครับปล่อยหกผืน ทักหาน้องโบยเลย ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวไปดูได้ต่อที่ช่องวงในนะครับมีสองเรื่องนะครับ คืนนี้ดูได้ทันทีก็คือเรื่องเป๊ปเบื่อจอห์นสโตนกับพรุ่งนี้เช้าผมจะทำเรื่องปอป๊อกป่าแล้วเจอครับ